ไปฉีดร่องแก้มลึกมาแล้วแต่ไม่หาย จมูกจม ปีกจมูกบาน จะแก้ยังไงโดยไม่ต้องไปอัด Filler เยอะๆ ไม่ต้องไปผ่าตัดใครที่มีปัญหาเรื่องของร่องแก้มลึก จมูกจม ปีกจมูกบาน ช่วยคอมเมนต์มาบอกใน TikTok หมอซีกันนะ หลายคนมีปัญหาเรื่องของร่องแก้ม แล้วเวลาเราไปดูโฆษณาว่าฉีดอัดเข้าไปที่ร่องแก้ม ฉีดอัดเข้าไปที่หน้าเยอะๆ ฉีดอัดเข้าไปที่ใต้ตาเยอะๆ ยิ่งฉีดเยอะยิ่งสวย เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับ นี่คือรูปของคนไข้จริงที่อนุญาต คนไข้เคสนี้มีปัญหาร่องแก้ม ยิ่งฉีด Filler เข้าไปที่ร่องแก้ม ยิ่งฉีดมันยิ่งดูปูดครับ ปัญหาของร่องแก้มเกิดจากผิวชั้นบนมีความหย่อนครับ แล้วกระดูกบริเวณกลางแก้มสึกทำให้ร่องแก้มดูห้อยลงมา กระดูกร่องฟันเคี้ยวสึกครับทำให้ปีกจมูกดูบาน ปีกจมูกดูจม จมูกดูไม่ยก จมูกดูไม่พุ่ง ทีมแพทย์หมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมง แล้วถ้าจะแก้ให้ใส่ Filler เสริมตรงกระดูกที่สึกบริเวณกลางแก้มครับ เสริมตรงกระดูกที่สึกบริเวณร่องฟันเคี้ยว หมอซีใช้ Filler แค่ ศูนย์จุดห้า ซีซี ครับ จะทำให้ปีกจมูกดูยก ปีกจมูกดูพุ่ง กระดูกร่องฟันเคี้ยวที่เคยเต็ม พออายุมากขึ้น กระดูกร่องฟันเคี้ยวตรงนี้มันจะค่อยๆสึกครับ ปีกจมูกจะบาน ปีกจมูกจะจม ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากไปผ่าตัดปีกจมูก แต่ใจเย็นๆนะครับ ปีกจมูกพอเราตัดออกไปแล้วนะมันไม่สามารถเอากลับคืนมาได้นะ นี่คือรูปที่คนไข้อนุญาต คนไข้มาเจอหมอซี มีกระดูกทรุดบริเวณกระดูกร่องฟันเคี้ยวตรงนี้ครับ กระดูกทรุดบริเวณกระดูกกลางแก้ม เคสนี้ทีมแพทย์หมอซีนั่งยิงซ่อมผิวชั้นบนเป็นชั่วโมงนะครับแล้วหมอมาแต่งกระดูกกลางแก้มแต่งกระดูกร่องฟันเคี้ยว ปีกจมูกคนไข้พุ่งขึ้น จมูกคนไข้โด่งขึ้น จมูกสวยมาก เทคโนโลยีในการซ่อมผิวชั้นบนที่ดีที่สุดคือ monopolar อาร์ เอฟ ครับ หรือคลื่นความถี่วิทยุขั้วเดียว หัวยิง ArBeaute กระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้หมอไม่เจ็บครับ หมอซีไม่ประหยัดค่ายา หมอฉีดใช้เบราโทโรของสวิต Filler ตัวท็อปงานวิจัย ยี่สิบ ปีครับ ได้รางวัล Filler สูงสุดจากบริษัทเมิร์ดไม่เอาเงินไปจ้างดารา ไม่เอาเงินไปโฆษณานะครับ เอามาเพิ่มวงเงินช่วยคนไข้หมอประหยัด budget สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครอยากได้โควต้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กด add ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอตอนนี้ add มาแล้วให้ทักหาแอดมินเลยครับ บอกขอโควต้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดว่าวิดีโอของหมอมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ